นะครับไปต่อที่จังหวัดพิจิตรนะครับก็พร้อมเหลือเกินครับที่จะจัดการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามสุดท้ายซึ่งก็
ครับ
cross country เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสนามที่ดีที่สุดและสวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ครับผม
นะครับก็ตามที่สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเนี่ยร่วมกับจังหวัดพิจิตร จัดการแข่งขันจักรยานในประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ภูมิพล
อืม
และจักรยานประเภทเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนามที่ ห้า ที่จังหวัดพิจิตร ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน ประเภทถนนเนี่ยแข่งที่สนามจักรยานสรานจิตมงคลสุขรอบบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ
อืม
ส่วนเสือภูเขาแข่งขันที่จุดชมวิวเขาดินตำบลวังทับไซอำเภอสากเหล็ก
อืม ครับผม
ในส่วนของเสือภูเขาครับล่าสุดเนี่ยมีความคืบหน้าในด้านของการสร้างสนามไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ สนามเนี่ยจะเป็นสนามที่ได้มาตรฐานแข่งขันในระดับนานาชาติกันไปเลย
โอ้พิจิตรนี่เขาเอาจริงเอาจังมากเลยนะ
โอ้โหนะครับระดับ World Class แล้วฮะ
อืม ครับ
โดยเส้นทาง Cross Country ดีที่สุดและสวยที่สุดในไทย นอกจากนั้นจะมีการผ่านซากจุดดึกดำบรรพ์ต้นไม้ที่กลายเป็นหิน
อือหือ
คาดการจากอายุน่าจะหลายร้อยล้านปีซึ่งพิจิตรก็ชัดเจนครับว่าจะผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดพิจิตรอีกทางหนึ่งด้วย
อืม ครับผม
ผ่านรายการนี้กันไปเลย
อ่า
นะครับ
รายการนี้เนี่ยนักปั่นจากทั่วประเทศเนี่ยเตรียมที่จะมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดพิจิตรเพื่อไปแข่งสนามที่ห้านะครับซึ่งงานนี้เนี่ยก็ต้องดูครับต้องตัดสินว่านักปั่นคนใดเนี่ยจะเป็นแชมป์ของประเทศ
ครับ ครับ
มีการได้ครองถ้วยพระราชทานด้วยและมีสิทธิ์สวมเสื้อแชมป์ประเทศไทยไปแข่งขันในปีต่อไป
อืม
แต่ไฮไลท์เนี่ยอีกหนึ่งรายการคุณนัทการแข่งในประเภทถนน
ครับ ครับผม
อันนี้เนี่ยปั่นตามรอยเบื้องพระยุคลบาทเลย
อืม
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงจักรยานณสนามสลานจิตมงคลสุขเนี่ยรอบละเนี่ย สิบจุดสองแปด กิโลเมตร
อือหือ
ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทเลย
ครับผม
นะสนามสวยมาก
อืม
พระองค์ท่านเนี่ยไปสร้างให้กับชาวพิจิตรและก็คนไทยทั่วประเทศ
นะครับเพราะฉะนั้นพิจิตรเนี่ยถือว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในประเภทเสือภูเขาหรือประเภทถนน
มีครบ
ทุกอย่างพร้อม
มีครบ
นะครับ
อืม
ก็ผู้สนใจสมัครเข้าร่วมการแข่งขันคุณยังไปได้อยู่นะครับ
อืม ครับ
สมัครได้ที่เว็บไซต์สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
อืม
ไทยไซคลิ่ง ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ครับ
นะครับสำหรับการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นประเภทถนนหรือเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม
สนามที่ ห้า ที่จังหวัดพิจิตรตั้งแต่วันนี้เลย
อ่า
นะครับชมเราเสร็จปุ๊บเอามือหยิบโทรศัพท์ขึ้น ไทยไซคลิ่ง ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้เลย
โอ้โหพิจิตรนี่เวลาผมไป
ครับ
บ้านยายที่สุโขทัยผมผ่านพิจิตรนะ
ต้องผ่านตลอด
แล้วเข้าพิษณุโลกพิจิตรมีจระเข้ใช่ไหม
ครับ มีครับ
เออ
อ่า
เออทำไมมีจระเข้ บึงบึงบอระเพ็ดก็อยู่
มีบึงมีบึง บึงเยอะ
อยู่นครสวรรค์
ถูกต้อง
อาจจะเชื่อมกันหรือเปล่า
คาบเกี่ยวหรือจระเข้อาจจะขยันเดิน
หรือชาละวันอยู่ที่นั่น
ครับผม
เอาแล้ว
นะครับ